มาต่อที่CPALL
ได้ครับ
นะซึ่ง วันนี้เราเลือกเป็นหุ้นเด่น
ครับผม
นะฮะให้บอสช่วยเล่าเลยดีกว่าว่ามันดูดีกว่า CPAXT ในมุมไหนบ้างนะฮะ
ครับ
ครับก็ต้องบอกว่า CPALL ก็คือตัว 7 เนาะแล้วก็มีคอนโซลตัว CPAXT เข้ามานะครับก็เรามองว่า CPALL เนี่ยยังค่อนข้างเด่นกว่า CPAXT นะครับก็ถ้ามองในแง่ earning เลยตรงๆตรงไปตรงมานะครับก็ต้องบอกว่ากำไร quarter 2เนี่ยน่าจะยังเติบโตได้ดีกว่า CPAXT นะครับ CPAXT เมื่อกี้โตประมาณ 6% year on year CPALL เราทำโตประมาณสัก 11-12% year on year นะครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยหนุนเนี่ยแน่นอนก็ยังมาจากตัว 7-Eleven นะครับที่ยังทำได้ดีนะครับทีนี้ถ้าเรามาไล่รายบรรทัดนะครับ top line เนี่ยตัว 7-Eleven เนี่ย ได้จะโตประมาณสัก 4-5% ได้นะครับในแง่ของตัว year on year ทีนี้พอ blend กับ Lotus ที่มัน blend กับ CPAXT เนี่ยที่โต 2-3% เนี่ยทำให้ภาพรวมก็โตสักประมาณ4% 3% กว่า 4% นะครับในแง่ top line ก็ยังโตนะครับทีนี้ถัดมาในแง่ของตัว gross margin นะครับตัว 7-Eleven เองก็ยังimprovement ได้ดีนะครับที่ 25-30 basis point นะครับ year on year ก็ทำให้ blend กันแล้วเนี่ยภาพรวม gross margin year on year เราก็ยังเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าสินค้า 7 เนี่ย ready to eat ready to drink เนี่ยยังทำได้ดีต่อเนื่องนะล่าสุดมีออกซีรีส์ใหม่นะเป็นข้าวต้มเป็นเซ็ตข้าวต้มนะครับมีหนำเลียบผัดมีพวกกุนเชียงนะครับแล้วก็เห็นการออก product ใหม่ๆออกมาต่อเนื่องนะครับก็ใกล้ช่วงหน้างบก็เดี๋ยวอาจจะได้ลองชิมดูนะครับทีนี้ถัดมาถ้ามองในแง่ของตัว SG&A to sale นะครับต้องบอกว่าตัว 7 เองด้วยความที่เซลล์มันโต Gross Margin ก็ยังโตนะครับแต่ว่าการทำตลาดก็ยังต้องต่อเนื่องเนาะ SG&A to sale เนี่ยอาจจะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเรารวมกับ CPAXT ที่เมื่อกี้เล่าไปว่าเขาคุม cost ได้ดี 7 อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ CPAXT คุม cost ได้ดีทำให้ภาพคอนโซลของตัว CPALL เองเนี่ย Gross SG&A to sale เรามองว่ามันน่าจะแฟลตนะเพราะฉะนั้นลงมา bottom line top line โตนะครับ gross margin โต SG&A น่าจะ flat ทำให้ earning ของ CPALL เนี่ยน่าจะยังโตได้เด่นกว่า CPAXT นะครับซึ่งถ้าเราไปแตะกับ peer คนอื่นเนี่ยพวก BJC CRC เนี่ยเรามองว่า CPALL กำไรน่าจะโตเด่นสุดในไตรมาส 2นะครับ year on year ทีนี้ในแง่ของประมาณการนะครับครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็นสักประมาณ 51% ละถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยครึ่งปีแรกคิดเป็น 46-49% ก็ต้องบอกว่าถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยประมาณการเนี่ยน่าจะเรียกว่าเริ่มมี upside แล้วล่ะเพราะว่าไตรมาส 4 ก็จะเป็น high season นะครับแล้วก็สูงกว่าช่วงอดีตที่ผ่านมาในแง่ของ สัดส่วนต่อกำไรทั้งปีนะครับทีนี้ เพื่ออาจจะ conservative นิดนึงเราก็เลยยังมองว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามองในแง่ขา downside เนี่ยด้วยกำไรครึ่งปีแรกเนี่ยมันมา 51% แล้วมันมาเกินครึ่งแล้วเพราะฉะนั้น downside ต่อประมาณการ CPALL เนี่ยไม่น่าจะมีนัยยะไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลนะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าด้วย earning ยังโตสุดเด่นสุดในกลุ่มนะครับ earning โตสุดในกลุ่มนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีdownside ต่อประมาณการทั้งของเราและของตลาดนะครับแล้วก็อันที่ 3 คือถ้าเราไปดูตัว valuation นะครับปัจจุบันเนี่ยเทรดประมาณ 14 เท่านะครับก็
อืม
คิดเป็นประมาณสักเกือบ-2 SD นะครับto 5 ปี mean นะครับแล้วก็ถ้าเรามองในแง่ปันผลเนี่ยยังจ่ายประมาณ 3.5% เราก็มองว่า CPALL โอเค
ครับ
มันก็ยังเป็นตัวที่เด่นที่สุดในกลุ่มแหละถ้าเรามองในแง่ของตัว earning นะครับซึ่งก็เป็นเจ้ามือของตลาดหุ้นครับ
ครับผม ก็ Q2 แกร่งนะฮะ ทั้งปีไม่น่ามีdownside อ่ะเพราะว่าปกติครึ่งหลังก็น่าจะเป็นครึ่งที่อาจจะดีกว่า
ครึ่งหลังดีกว่า
ดีกว่า
ครึ่งแรกหน่อยๆเนาะ แต่ตอนนี้กำไรครึ่งแรกถ้าตามคาดเนี่ยก็
ใช่
50% แล้ว
ใช่
เพราะงั้นน่าจะมี upside แต่ ยังไม่ต้องรีบปรับ
อ่ะครับ
นะเพราะว่ายังมีความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอยู่ก็ตัวเลขนี้ยังไม่ได้จำเป็นต้องรีบปรับอะไรซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ธุรกิจ CPALL เองก็สินค้าบริการจำเป็นนะครับของกินของใช้
อืม
ก็กระทบจำกัดจากความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจชะลอถ้าเศรษฐกิจชะลอก็ตัดของฟุ่มเฟือยก่อน
ครับ
เหลือแต่ของจำเป็นแล้วก็เรื่องของภาษีก็ แน่นอนว่าไม่ได้กระทบ CPALL ตรงๆถ้าจะมีกระทบก็คืออาจจะอ้อมๆมาผ่านเศรษฐกิจที่ชะลอ
อืม
นะครับดังนั้นผลกระทบจะจำกัดมากกว่าก็เลยวันนี้ ตามธีมของเราคือเลี่ยงส่งออกเลี่ยงกลุ่มที่อาจจะถูกกระทบจากภาษี
ครับผม
ในเชิง sentiment นะครับคือเราก็มองว่า 36% เนี่ย
อืมต้องบอกว่าเชิง sentiment ก่อนนะ
36% มันก็ยากแหละที่จะโดนเก็บเลขนี้แต่ว่ายังไงพอเจอจดหมายแบบนี้แล้วก็เทียบกับประเทศอื่นเนี่ย sentiment น่าจะยังกดดันดังนั้นก็มาที่
ครับ
domestic play อย่าง CPALL ดีกว่านะครับเป้า65
Domestic ครับ
บาทนะครับวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่น
ครับผม